เช้าวันที่ 3 ครับ ตื่นขึ้นมาก็รีบทำธุระเก็บของ แล้วก็ เอากระเป๋าใหญ่ไปวางไว้หน้าห้องนะฮะ ลูกหาบก็จะมาเอากระเป๋าเอาไป ส่วนเราก็เตรียม day pack คือกระเป๋าเป้ ให้พร้อมเพราะวันนี้ hike 8 ชั่วโมง เตรียมของกินให้พร้อม ไปละ หลังจากประสบการณ์ hiking เมื่อวานนะครับ วันนี้เราจะ hike ทั้งหมด 8 ชั่วโมง หมวกคนตัดอ้อยได้ออกโรงแล้วครับ อันนี้คือเทคนิคทำให้ผ้าเช็ดตัวแห้งนะครับ แขวนไว้ แป๊บเดียวเดี๋ยวแห้งแน่นอน Namaste Namaste
Come circle.
10 minute break นะฮะ
Because if you want to
เย็นมาก โอ้โห เป็นการฝึกวิ่งนะฮะ ว้าว Jam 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 jam
Jam, jam, and peanut butter.
<laughs> รถติดนะฮะ ต้องหลีกทางให้ลา
Jam jam. Oh, this one's like, I want to be in the lead. <laughs> That's a
You have a good Irish
Oh,
pub.
you're shredding your stuff. Did you see it do the pose? Yeah, I know. Maybe I'm jam, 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 jam.
ตอนนี้เรารอไกด์นะครับ เข้าไปซื้อตั๋วนะครับ เป็นตั๋วของ National Park นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในมรดกโลกของ nepal นะครับ มีร้านขายของตลอดทางนะครับ ถ้าลืมอะไรไม่ต้องกลัวหาซื้อได้ที่นี่ตลอดเวลา แช่ง เย่ หลังจากรับประทานอาหารกลางวันเสร็จ ง่วงมาก แต่ต้องไปต่อละ จำจำ
Jam jam.
วันนี้ถ้าฟ้าเปิดนะครับ เราจะเห็น everest หลังจากข้ามสะพานที่ 5 นะครับ ไม่แน่ใจว่าวันนี้ข้ามมากี่สะพานแล้ว มี 2 สะพานข้างหน้าครับ บนหรือล่างครับเลือกเอา ทางสำหรับคนไปเท่านั้นนะฮะ people only นะฮะ เพราะว่า ถ้าเป็นลาบัวอะไรนี่ต้องไปทางอื่นนะฮะ Snack break นะฮะ จริงๆเราต้องเห็น everest อยู่ตรงนี้นะฮะ แต่ว่า เมฆฝนครับตอนนี้ฝนตก เราก็เลยต้องเปลี่ยนชุดเป็น ชุดกันฝนแล้วครับผม พร้อม การมาทริปนี้รู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกมากๆ ได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น ได้อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้น ได้เจอคนหลากหลาย ได้เข้าใจมนุษย์ มันมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่แบบรู้สึกว่า เป็นเหตุการณ์ที่เราเคยเจอมาแล้วล่ะ แต่เราไม่เคยสังเกตมัน เราได้แบบ มองเหตุการณ์นั้นแบบ ตั้งใจมองมัน แล้วทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง อธิบายไม่ถูกหรอก แต่รู้สึกว่า ตัวเองมีความสุขมากๆ everest นะ ครั้งหนึ่งในชีวิตเลยแหละ จริงๆก็เคยคิดว่า สิ่งนี้ก็ต้องเกิดขึ้นกับชีวิตเรา อยู่ใน bucket list อยู่แล้วล่ะ แต่ไม่เคยคิดว่าจะได้พาตัวเองมาได้เร็วขนาดนี้ ขอบคุณตัวเองมากๆ วันหนึ่งมีหลายฤดูมากฮะ เสื้อกันฝนนี่ถอดเข้าถอดออกหลายรอบละ เดี๋ยวแดด เดี๋ยวฝน เดี๋ยวลม ธรรมชาติก็แบบนี้นะ แล้วเราก็มาถึง Namche เย้ รู้สึกเป็นเมืองแล้วตอนนี้ มีที่ให้ช็อป มีที่ให้ช็อป คืออยากจะถามผู้จัดว่า คิดยังไง ถึงเลือกที่พักอยู่ยอดเขาเลย และนี่คือที่พักของเรานะฮะ Moonlight Lodge and Restaurant เข้ามาข้างในยังไม่พอ ยังต้องขึ้นบันไดอีก สำหรับคนที่สงสัยว่าหนาวขนาดนี้อาบน้ำอย่างไร มาดูกัน มี hot shower ให้นะครับ แต่ว่าจ่ายตังค์ 500 รูปี ขอไปอาบน้ำก่อน สดชื่นเป็นที่สุด หลังจากอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เราก็ได้เวลารับประทานอาหารเย็นพอดี
Tomato soup, please.
Thank you. เช้าวันนี้เราอยู่ที่ Namche นะครับ วันนี้เป็น rest day เขาให้เราพัก ตอนเช้าอาจจะมีพาไปเดินชมวิวนะครับ เขาบอกว่าเดินจากตรงนี้เป็นประมาณ 15-20 นาที แล้วก็ไม่ชันมาก จะเห็นวิวของ everest ถ้าเกิดฟ้าเปิด จะบอกว่าวิวในห้องนอนตอนนี้ก็สุดแล้ว นี่เป็นแบบนี้ ห้องนอนเมื่อคืนก็นอนสบายนะ ใช้ได้ ไม่แย่ พอดีตื่นขึ้นมาก่อนก็เลยรีบขึ้นมาแปรงฟันล้างหน้าทำธุระส่วนตัวเพราะห้องน้ำมีห้องเดียว แล้วก็อีก1ชั่วโมงลงไปกิน breakfast ตอนนี้ก็ขอนอนกลิ้งเกลือกต่ออีกแป๊บหนึ่ง Rest day เขาก็เลยให้เราเดินเล่น ซึ่งก็ไม่ได้เดินเล่นนะ นี่เดินเฉยๆหัวใจก็ปาไป130แล้ว เหนื่อยพอสมควร ออกซิเจนน้อย เราจะไปดู Everest View Point ฮะ เพราะว่าเมื่อวานฝนตก เมฆบังเราเลยไม่เห็น Everest เดี๋ยวไปดูภาพเอาแล้วกันนะ ขี้เกียจพูด เหนื่อย ตรงนี้คือ finish line ครับของ Everest Marathon ไกด์บอกว่าให้เดินช้าๆ แต่พยายามเดินต่อเนื่องนะครับ อย่าหยุด slowly pace เราสามารถเห็น Everest ได้ตรงหุบเขานั้น ถ้าไม่มีเมฆ บังเอิญวันนี้มีเมฆนะครับ ก็ไม่เห็น เข้าไปดูมิวเซียมต่อ พรุ่งนี้นะครับ ทางของเราคือเราจะ hike ค่อยๆ hike ขึ้นไปเนี่ยนะครับ จนถึงยอดนั้น แล้วก็เดินไปถึงบนนั้นเลยครับ สุดนั้นนะครับ แล้วก็หลังภูเขาตรงนั้นนะนิดนึงจะเป็นที่พักของเราคืนพรุ่งนี้นะครับ วันพักแต่รู้สึกไม่ได้พักนะครับ รู้สึกวันนี้เป็นวันเที่ยว เดินเล่นใน Namche ฮะ มาดูว่าจะไปหากาแฟร้านไหนกินดี บรรยากาศใช้ได้เลย พอดีเดินผ่านร้านตัดผมนะฮะ ก็เลยลองซะ เห็นเขาบอกว่า 1,000 รูปี ก็ถือเป็นการตัดผมที่สูงที่สุดในโลกนะฮะ จบวันพักของเราแต่เพียงเท่านี้ พรุ่งนี้ออกเดินทางต่อครับผม